พัดมีมาฝากน้องแดงน้อยเอาน้องละ
ขอบใจเด้อ
โดย
เทื่อเราเขียนบ่เป็นก็ภาษาลาว บางเทื่อเราเขียนเป็นก็ภาษาไทย เราก็อยากเป็นอยู่ภาษาไทยหากมันบ่เป็น
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไล่บ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยมาพบพ้อกันมื้อนี้กับเพื่อนเนาะก็คือว่า เดินทางเข้ามาบ้านน้องแดงพ่อแม่พี่น้องเนาะในมื้อนี้เฮาก็ฮอดบ้านน้องแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลายคู่หลายคนก็เข้ามาเยี่ยมมายามทั้งครอบครัวน้องเพิ่นอ่ะสบายดีน้องแดงกับหญิงแม่เด้อ
สบายดีเอื้อย
โดย เป็นจังไดเนาะเดี๋ยวนี้ ฮะ ฮอดใส่ละเฮือนซานเจ้าตอนนี้ น้องแรงบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเนาะบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาสั่งรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะโดยแต่มามื้อนี้ก็ได้ขัวมีพัดมีมาฝากน้องแดงน้อยเอาน้องละ
ขอบใจเด้อ
โดยเนาะ เดี๋ยวให้น้องแดงน้อยหนีบไม้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะหนีบไม้ให้ก่อนมา โอเค อามลูกแน่คุณหญิงแม่
ครับมันเด้
<laughs> โดย กินข้าวกินน้ำหรือบ่มื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
แกงไก่
แกงไก่ <coughs> ปลาโต
โดย
บ่เนี่ยเป็นตาอยากน้ำแท้นี่ บ่ <laughs> บ่น้องแดงเฮ็ดชูซ่างมันกินบ่นาง
โดย โดยกะเว้าเวียง
กะบ่าวเวียง
โดย
โดย
โอ้บ่าวเวียงหน้าตามันเป็นจังได๋ฮู้บ่นาง หน้าตาหล่อๆบ่
โดย
หล่อส่ำใด ส่ำบ่ผู้บ่าวเจ้ามาแต่ฝั่งไทย
หล่อ
หล่อ แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ เจียม
เยี่ยมโอ้
โดย
แม่ว่าเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยก็คือว่าทางเอื้อยเห็นทางอันอีหยัง ทางเพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เจ้าบ่ล่ะ
โดย
โอ้ในใช้โทรศัพท์เจ้ามาให้เบิ่งอยู่
เราสาก
สากอยู่
โดย
โอ้ยังสากอยู่บ่ บ่มีแดดสิก็สากได้บ่
ได้
รุ่นหยังโทรศัพท์เจ้าน่ะ
เราล็อกห้อง
บ่รุ่นหยังโทรศัพท์เจ้าลูก ฮู้บ่
บ่รู้
บ่ฮู้ บ่ฮู้รุ่นน่ะก็ใช้เป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นอยู่เนาะ โดย ต้องลองหลาข่อยเป็นจังได๋ดีใจบ่นางได้โทรศัพท์เลย
ดีใจ
โทรหาไผในแต่ละมื้อ
บ่ได้โทรหาไผ
มีแต่เอาไว้ดิ้นแบบไว้เบิ่งเนาะ
โดย
โดย ชื่อเพชรเจ้าว่าได้ลูกอะ
นางเด็กน้อย
นางแหลงน้อย
โดย
ภาษาไทยบ่
ภาษาไทย ภาษาลาว
มีทั้งสองภาษา
โดย
เอ้าคือมาหลายแท้ <laughs> โดยเนาะ วันนี้มาวันนี้ก็ดีมุกดีใจน้องแดงพี่น้องเนาะทั้งเฮือนทั้งซ่านก็เกาะต่อเติมออกเนาะ แถมได้โทรศัพท์อีกเนาะน้องละ
โดย
โดย ทางเพิ่นก็ซื้อโทรศัพท์มาให้น้องแดงน้อยซื้อเฟซเพิ่นก็ชื่อว่าน้องแดงน้อยคือกันเนาะ
โดย
โดยดีดเป็นอยู่บ่นาง
เป็น
เป็นอยู่เนาะ
โดย
อ๋ออ้าวเจ้าบ่เคยเฮ็ดเป็นน้องล่ะ
แต่เก่าเราก็มีโทรศัพท์
มีอยู่บ่แต่เก่ากะ
มี
เอาใช้ซะเครื่องเก่าได้ซะ
เครื่องเก่าให้น้อง
ให้น้องได้
โดย
เจ้าก็เลยไล่เครื่องใหม่แล้วเอาเครื่องใหม่บัดนี้
โดย
โดย ได้โทรศัพท์เลยได้ ติดต่อหรือว่าโทรหาหมู่คู่อยู่บ่
บ่ได้โทร
บ่ได้โทร ยังบ่ทันได้มีไผได้เพจเจ้าบ่
โดย
ยังเนาะ
มีแต่บ่าวเท่
ไผแน่ได้เพจเจ้า
บ่าวเท่แล้วก็ บ่าวเท่แล้วก็แม่บุญอ้ายพามี
โดย หากก็ได้เฟซน้อง3คนเนาะ
โดยเฮาก็ได้เบิดแล้วเพชรนะ
ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ว่าลังเทื่อว่า FC เพิ่นอยากได้เฟซเจ้าแหละเพราะได้เพิ่นมาโทรมาดิดนำเจ้า
เฮาได้แล้ว
ได้แล้ว
โดย
แต่ว่าชื่อเฟซน้องแดงน้อยเนาะ
โดย
มีมเขาภาษาไทยบ่
ภาษาไทยภาษาลาวมีเบิด
มีทั้งสองโอ้มีทั้งสองภาษาแม่พี่น้องเลยเนาะ โดย
บางเทื่อเฮาเขียนบ่เป็นก็ภาษา ลาวบางเทื่อเฮาเขียนเป็นกับภาษาไทยเฮาก็อยากเป็นอยู่ภาษาไทยหักมันบ่เป็น
โอ้คือว่าแหละเนาะน้องเพิ่นก็ บ่ได้เรียนหนังสือไทยเนาะนางเนาะ
โดย
เรียนภาษาลาวบ่เจ้า
ภาษาไทยภาษาลาวก็เขียนเบิดหักยังบ่เป็นแน่หั้นนะ
ยังบ่เป็นแน่เนาะ
โดย
โดยเป็นแบบน้อยๆเนาะนางเนาะ โดย เนาะอันมื้อวานนี่ข่อยเห็นเจ้าขุดขี้ดินถมบ่ถมใช่ๆนะ
ต้มว่าง
ถมขี้ดินบ่มันโกนๆบ่
โดย
ไผเฮ็ดไผพาเจ้าเฮ็ดน่ะ
แม่พ่อ
เฮ็ดนำกันกับแม่กับพ่อเนาะ
โดย
โดย <laughs> ไปเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องย่างไปเบิ่งบ่อนเจ้าถมดินเมื่อวานนี่ปะมองได้น้องละ ก็แบบถมดินนี่มันลุบมันโกนบ่นาง
โดย
อ๋อมันลุบมันโกนก็เลยถม
บ่เห็นลาวจักแหละ
อ้าวก็นี่พ่อเพิ่นคือขุดขี้ดินถมทั้งห้องน้ำอยู่เมื่อกี้นี่เนาะ โอ้อันนี้ว่าจะถมว่านี่ลูก
โดย
อ๋อ สิถมให้มันสูงเนาะมันลุบเนาะนางเนาะ
โดย
โดย อยากเห็นแต่โทรศัพท์น้องแดงน้อยแน่เดี๋ยวนี้ ตอนนี้เข้าเฮือนบ่ได้บ่หรือว่าได
เข้าบ่ได้
ล็อกไว้เด้
ล็อกแล้ว
อ้าวเนาะว่าอยากเห็นโทรศัพท์น้องแดงน้อยอยู่บ่ฮู้ว่าเป็นรุ่นหยังเนาะนางเนาะ โดยหากแต่ได้ยินข่าวว่ารุ่นงามรุ่นดีใช่บ่ล่ะ
โดย
ซับบ่โทรศัพท์เอื้อยนี่
ใหญ่กว่าเอื้อยอีก
ใหญ่กว่าของเอื้อยอีก
โดย
อ๋อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮายังอยากเบิ่งบาดนี้ คือแต่งตัวงามมื้อนี้ มื้อวานนี่คือเห็นไปตลาดบ่มื้อวาน
โดย
ไปซื้อหยังนาง
ได้ส่ง
ซื้อส่ง
ได้ส่งสองโต ได้เกิบคู่หนึ่งได้เสือตัวหนึ่ง ได้สิ้นผืนหนึ่ง
โดย โอ้ ไปกับไผเมื่อวานนี่
อ้ายพามีกับแม่บุญ
ไปกับอ้ายพามีกับแม่บุญ
โดย
อ๋อได้โค้งนั่นของไผซะน่ะ
ของเฮา
ของเจ้าไผซื้อมาให้ลูก
โดย อ้ายพามี
อ้ายพามี โดยเนาะ แม่พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นมีโทรศัพท์หากแต่เฮาก็บ่เห็น เนาะเพราะว่าเพิ่นสากแบตแม่นอยู่ใน สากอันใช้ไฟแสงแดดหั้นบ่ล่ะ
โดย
เอ้ามันบ่มีแดดสิมันก็มีไฟอยู่บ่ล่ะ
กะบางมื้อก็มีบางมื้อก็บ่มี
บางมื้อก็มีบางมื้อก็บ่มีเนาะ
โดย
โดย หากถ้ามันบ่มีแดดสิมันก็คำน้องสากแบตมันก็สิเบิดไวเนาะนางเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันบ่มีแสงแดดสะท้อนเข้ามา โดย เนาะพ่อนี่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ มามื้อนี้ก็มาดีมุกดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ อันทางเฮือนทางซานเจ้านี่ก็แบบ เพิ่นเกาะก่อเฮ็ดเฮือนไผบ่ลูก
แม่น
โดยจากนั้นก็เอื้อยสิขออนุญาตถ่ายเบิ่งเฮือนไผเฮือนครัวเจ้าก็เด้อนางเด้อ
โดย
โดยก็มื้อนี้ก็ค่อนข้างแบบผู้คนมาหาน้องหลายเนาะนางเนาะ
โดย
ให้น้องมีเวลาคุยกับหลายผู้หลายคนแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยสำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงแน่ลูก
สบายดี
โดยเนาะนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮือนน้องแดงเพิ่นก็เกาะก่อห้องน้ำออกมาพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ยขอโทษบ่แม่น เกาะก่อเฮือนครัวพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็มีบ่อน ตั้งแอ่งน้ำบ่อนโต่งน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย กระทั่งห้องน้ำห้องในเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้ป้านคันนาหรือว่าป้าน ขุดดินคูนขึ้นให้มันสูงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน ลุบมันโกนเนาะ โดยทางน้องแดงน้อยเพิ่นก็ เมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้ขุดดินเนาะ คือทางสร้างเพิ่นกำลังโจม
เว้าไปนะ เว้าไปนำ โอ้ย ฮะมี
อ๋อแต่แล้วนี่เนาะเพิ่นกำลังอันนี้ใส่
เพิ่นกำลังสิเอาโอ่งขึ้นไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฉีกมาพี่ฉีกมาพี่ เขาเลือกมายอครับผมสิยอ
ว้าผ้าห้องผ้าดังพ่อแม่พี่น้อง
ผ้าดังพี่น้องป้องไป
ป้าเตอ
ลงใจ
เสียงดังแห้งเราผ้าหลังเนาะ
โอ้ยเนาะ กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันยามแรงๆพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้
เดี๋ยวเนาะให้อ้ายสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกย่อท่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็สิได้ เดินทางออกมาทางหน้าบ้านเพิ่นก่อนเนาะรีวิวทางหน้าบ้านหน้าเฮือนเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ทางเฮือนน้องแดงเพิ่นกะ เทหน้าบ้านหน้าเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ โดย แล้วก็ ทั้งเพิ่นเกาะเพิ่นก่อเพิ่นกะเพิ่นเฮ็ดเฮือนครัวพี่น้องเนาะ โดยทั้งน้องแดงเพิ่นกะ มีหลายผู้หลายคนมาหาแล้วก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาหาเนาะช่วยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานน้องเพิ่น โดย ทั้งพี่ก็เป็นต้นไม้ต้นตอกพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ปลูกได้เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดแค่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย แต่ทางนี้ก็เพิ่นยังบ่ได้ฮั้วเฮ็ดแค่พ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ปลูกต้นไม้หลายหลากหลายแนวเนาะ ว่าต้นลำไยหรือว่าต้นหมากมี่พ่อแม่พี่น้องเนาะต้นกล้วยต้นหยังเนาะ โดย อันนี้ก็คือฝนสิตกพ่อแม่พี่น้องก็ครึ้มมาอีกแล้วพู้นเด้ โดยพู้เทิงฟ้าพ่อแม่พี่น้อง โดย ว่าตอนนี้เราก็สิได้ขอตัวเมื่อพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็สิได้ปิดคลิปก่อนเนาะกับผ้าห้องผ้าหลางแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย เราก็ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะโดยถ้าสไลด์ว่าผิดพลาดกันใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ถ้าตอนนี้สไลด์ก็สิได้ขอตัวปิดคลิปแล้วก็สิได้ปิดเน็ตไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะผ้าห้องผ้าหลางแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยทางสไลด์ก็กล่าวคำว่าสำบายดีเด้อ